สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกมานิตแพ้วพลสงฆ์ รองสวปสปอห้วยราชมีครั้งหนึ่งได้ ไปซ้อมยิงปืนนะครับได้ปืนมาใหม่แล้วไปซ้อมยิง
ตำรวจสองคนนี้แกได้ปืนมาใหม่กะว่าจะมาลองปืนกันสักหน่อย
นี่ไหมพี่
เฮ้ยตรงนี้ใกล้ไประดับกูอะต้องนู่นนู่นนู่น เนินนู้นเลย
นั่นตรงนั้นเลยแต่คุณผู้ชมครับหลังกองหินที่แกไปตั้งกระป๋องนั่นน่ะเป็นที่สถิตของแก๊งดมกาวมีอยู่สองคนคนหนึ่งกำลังเมาเชียวอีกคนพอรู้เรื่องบ้างเห็นตำรวจก็ตกใจจะชวนเพื่อนหนี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปเถอะนะตำรวจตำรวจ เฮ้ยเร็วหนีเร็วเร็ว
ไม่ไหวครับจะชวนไปไหนมันก็ไม่ไปแล้วมันลอยไปถึงฟ้าโน่นแล้วยังไม่ทันได้ไปไหน
โอ้ไกลขนาดนี้พี่ยิงถูกเหรอ
เออตรงนั้นแหละเดี๋ยวมึงดูแล้วกัน
โอ้โห
แม่นจริงคุณตำรวจ
เยี่ยม จริงจริงพี่
เฮ้ย
มันยังอยู่ครับพี่
เฮ้ยกูว่ากูยิงล้มแล้วนะมึงก็เห็นเนี่ย
ผีหลอกมั้งพี่ก็ล้มไปแล้วนี่เปล่าหรอกครับจริงๆไอ้ขี้เมาข้างหลังนั่นแหละมันยกกระป๋องกาวขึ้นดมยกอีท่าไหนไม่รู้กระป๋องมันโผล่พรวดเข้ามาตำแหน่งที่วางไว้ยิงพอดีงงไปเลยพี่ตำรวจงงละสิยิงไปแล้วยังมีขึ้นมาอีกได้ไง
ผมก็ว่างั้นแหละมันอาจจะเฉียดๆก็ได้พี่
เฮ้ยแต่กูไม่เคยพลาดขนาดนี้เลยนะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอีกเที่ยวนึงแล้วมึงดูดีๆนะ คราวนี้ชัวร์นะของจริงนะมึงเห็นกับตานะ
เออผมก็เห็นพี่ก็เห็นว่าโดนเต็มๆแม่นจริงๆ
โอ้เยี่ยมพี่คราวนี้ของจริงของจริง
เฮ้ย
เฮ้ยมันกลับมาอีกแล้วคุณตำรวจก็คิดว่านี่เราตาฝาดเอ๊ะหรือว่ามันไม่โดนกันแน่คิดกลับไปกลับมาโอ้ยมันยังไงกันเนี่ย
เฮ้ย กูว่ากูยิงโดนนะมึงก็เห็น
ผมก็เห็นพี่แต่มันยังอยู่ที่เดิมนะพี่
ไหนลองอีกทีดิ อะไรวะ
เอาเอาให้แน่ๆยิงอีกทีเลย น่าล้มแล้วดูสิคราวนี้จะโผล่กลับมาอีกไหมดูครับ มีโผล่มาแต่ไม่ใช่กระป๋องแต่เป็นนี่ เฮ้ยอะไรนั่นโผล่มาทำไม
เฮ้ยแล้วมันคนนี่หว่า ไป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 ลูก โอ้ยนี่พวกเองมาดมกาวกันตรงนี้เลยเหรอวะเนี่ย แล้วไอ้นี่เป็นอะไรวะ เมื่อกี้พี่ยิงมันทั้งสองนัดอะตายแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย ไหนดูดิ
เอออย่าพูดให้ตกใจเขายังไม่ตายแค่เมาเฮ้อตกใจหมดเลย
พอเรายิงนัดที่สอง ไอ้เจ้าคนหนึ่งลุกขึ้นมาผมยอมแพ้แล้วผมยอมแพ้แล้วครับยิงปืนเมื่อกี้นี่เพื่อนผมนอนแองแมงอยู่เลย ผมก็ตกใจกับเพื่อนก็ตกใจนะคิดว่าจะหนีแล้วอุดยิงคนตายแล้ว ก็เลย ก็ตั้งสติแล้วก็เข้าไปดู ก็ปรากฏว่า เพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งนอน ดมกาว ลุกไม่ไหว
ขอขอบคุณ ร้อยตำรวจเอก มานิตแพ้วพลสงฆ์รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสพอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าของเรื่องซ้อมยิง